วันนี้จะพามาดูวิธีเปลี่ยนสะดืออ่างล้างหน้านะท่านผู้ชมนะ เนี่ย ดูเป็นแบบนี้ ข้างล่างเป็นแบบนี้ มา มาถอดกันเลยครับ เขายิงยางซิลิโคนไปท่านผู้ชมเอ้ย เนี่ย แน่นปึ๊บเลย เป็น พี วี ซี นะน่าจะถอดง่ายอยู่นะท่านผู้ชมนะ แต่เป็นทองเหลืองข้างบนแต่ข้างล่างเป็น พี วี ซี ตัวนี้เป็น พี วี ซี มันจะยากนะตอนที่เขายาซิลิโคนมันฝืดๆ เนี่ย
อาจารย์พกกุญแจรถมาด้วยป่ะ
เอามา
อยู่ที่ตัวใช่ป่ะ
เออ
ว่าจะไปขยับ
เขาเข้ามา
จะได้ว่าจะเอามาใกล้ๆจะได้เดิน
เอาไป เนี่ยข้างล่างมันจะเป็นอย่างนี้นะใช่ไหมท่านผู้ชม แล้วมาแก้ภายหลังมันแก้ยากครับถ้าเป็นซิลิโคนท่านผู้ชม ใช่ไหมนี่ ของเก่าก็จะเป็นหน้าตาของใหม่หน้าตานี้ กดได้เด้งได้เด้งดึงเด้งดึง เนี่ยเขามาแก้ให้ผู้ชมเห็นไหมขาวๆเนี่ยมันเป็นเทปพันเกลียว แล้วก็ขอเตือนว่า อย่าพันเทปนะครับท่านผู้ชมนะ พยายามเอาไอ้นั่นมาหน่อย
อ่า
กุญแจสีส้มสองนิ้ว เนี่ยเขาพันเทป ตามหลักเราไม่ต้องพันนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า ตรงที่ มันเป็นท่อชาร์จท่อน้ำทิ้งอันนี้มันจะมีโปรเกนยางอยู่แล้ว อย่างเช่นตัวนี้มีโปรเกนยางเลย เขาทำกันเองเขาโปรเกนหายไปไหน ตามหลักมันต้องมีโปรเกนอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม มันจะไม่รั่ว
สายขาดเลยจับไม่เกี่ยว
อะไร
สายไม่ดี
เนี่ยที่จะขาดแล้วเนี่ยผูกหมดแล้วเนี่ย อันนี้เปลี่ยนสามห้องใช่ป่ะสามตัวเนี่ยสะดือ นี่อีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมนะต้องเปลี่ยน มามาดูถอดกัน
จับปุ๊บแตกปั๊บเลย
อะไร สะดือหรือชาร์ป
ฉาก แตกแค่เนี้ย ก็จะหาซื้อเองอะไม่มี
ตัวนี้เป็นน็อตเป็นพลาสติกนะท่านผู้ชมนะเป็น พี วี ซี นะ เนี่ย มันก็มีแหวนตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ มันจะแกะยากเพราะ ใส่ซิลิโคนไปเนี่ย
การทำทีเดียวจบเลย
ซิลิโคนไปก็ไม่อยู่แล้วมันโดนน้ำมันก็ร่อนหมด ที่มันอยู่มันอยู่ของมันอยู่แล้ว
อยู่เก็บตังค์ได้ไง
อืม
เดือนสองเดือนอ่ะอยู่ได้แน่
อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อยู่แน่
ขอกุญแจส้ม
ข้างบนดูข้างบนกัน ข้างบนก็เป็นแบบนี้ เนี่ย ซิลิโคนมันจะอุดอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการใส่สะดือนะท่านผู้ชมนะเนี่ยแบบออโต้ นะ ตัวนี้ใช้ดีมากแต่นานๆไปตัวเนี้ยมันจะชอบฝืดเราจะต้องค่อยๆหัด อย่าให้มันอยู่กับที่นานๆแล้วก็ค่อยๆกดเวลาใช้งานนะค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยเนี่ยกดไปเรื่อยๆนานๆกดทีมันจะมันจะติดมากมันกดไม่มันกดไม่ได้ แต่เขาก็ออกแบบมาให้กดแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ย มามาดูกันครับ อันนี้จะใส่ใส่จากข้างบนลงไปนะเนี่ยมันจะมี ตัวเกณฑ์ยางดำยางขาวเนี่ย อันนี้มันยางจะนิ่มมากมันจะกันรั่วซึม เกี่ยลงไป ปั๊บลงไปเลย แล้วก็จะมีตัวล่างล็อกตัวล่างตัวหนึ่งนะ ขันขึ้นมา อ่ากดไปแล้ว อันนี้เราเวลาขันเราแทบไม่ต้องจับนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นเกลียวเป็นเกลียวแล้วก็เป็นหัวล็อกน็อตเราใช้กุญแจขัน ยิ่งขันยิ่งแน่นครับท่านผู้ชมมันจะไม่ค่อยตามเท่าไหร่ นี่เลยดูแบบนี้เลยยิ่งขันยิ่งแน่น อย่าแน่นมากนะเอาแบบ คิดว่าตึงมือนะเพราะว่าถ้ามันแน่นมากมันจะบีบปากแตก มันเป็นทองเหลืองแล้วมันแข็งแรงมาก เวลามันขันมันรั่วแล้วก็ไล่ไป แค่นี้เองครับสำหรับการใส่สะดือนะง่ายๆเองเนี่ยสะดืออ่างล้างหน้า แบบออโต้ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ